เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2025 หัวข้อ ร่วมพิธีมหาสนิทกับอาหารอันทรงฤทธิ์ ข้อพระคำหลัก 1 โครินธ์ บทที่ 11 ข้อที่ 24 24 เมื่อขอบพระคุณแล้วจึงทรงหัก และตรัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรา อ่านพระคัมภีร์ 1 โครินธ์ บทที่ 11 ข้อที่ 23 ถึง 29 23 เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับพวกท่านนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืนที่เขาทรยศพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงหยิบขนมปัง 24 เมื่อขอบพระคุณแล้วจึงทรงหัก และตรัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรา 25 หลังจากรับประทานอาหารแล้ว พระองค์ทรงหยิบถ้วยด้วยอากัปกิริยาเดียวกัน ตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเรา จงทำอย่างนี้ คือเมื่อใดที่พวกท่านดื่มจากถ้วยนี้ จงดื่มเพื่อระลึกถึงเรา 26 เพราะว่าเมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ ท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา 27 ฉะนั้นถ้าใครกินขนมปัง หรือดื่มจากถ้วยขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่เหมาะสม เขาก็ทำผิดต่อพระกายและพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า 28 ทุกคนจงสำรวจตัวเอง แล้วจึงกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ 29 เพราะว่าคนที่กินและดื่มโดยไม่ได้ตระหนักถึงพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็กินและดื่มเป็นเหตุให้ตนเองถูกลงโทษ เนื้อหา มีแนวโน้มที่จะลืมความทุกข์ทรมานของพระเจ้าของเรา พระเยซูคริสต์ ซึ่งนำไปสู่ความตายและการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ ในความเป็นจริง เหตุผลสำคัญประการหนึ่งที่ผู้คนกลับใจใหม่นั้น เกี่ยวข้องกับความจริงที่ว่าพวกเขาลืมความทุกข์ทรมานจากความตายที่พระผู้ช่วยให้รอดทรงทนทุกข์เพื่อความรอดของเรา เมื่อพระเยซูตรัสว่าเราควรร่วมพิธีมหาสนิทบ่อยๆ เพื่อระลึกถึงพระองค์ นั่นเป็นเพราะพระองค์ทรงทราบว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะสิ้นพระชนเพื่อเรา และพระองค์ไม่ต้องการให้การเสียสละของพระองค์ถูกลืม ควรร่วมพิธีมหาสนิทบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เราระลึกถึงการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเราและเหตุผลของการสิ้นพระชน อาหารมื้อนี้ซึ่งประกอบด้วยพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเป็นอาหารที่ทรงพลังที่สุดในโลก ด้วยพระคุณของพระเจ้า ผมจึงเอาชนะมาเลเรียเรื้อรังได้ เพราะผมเข้าใจถึงพลังของอาหารมื้อนี้ ท่านต้องการความก้าวหน้าครั้งสำคัญในด้านสุขภาพหรือด้านอื่นๆ ในชีวิตของท่านหรือไม่ ผมต้องการกำชับให้ท่านร่วมพิธีมหาสนิทบ่อยๆ และรับประทานอาหารมื้อนี้ด้วยความสมควร นั่นคือ ปราศจากบาป ประเด็นสำคัญ รับพิธีมหาสนิทด้วยความเหมาะสมและด้วยความเชื่อ